วันนี้นะคะเราจะพามาดูรถยนต์อเนกประสงค์ที่สวยงามและครบจบภายในคันเดียว Mazda CX-5 2.0 รุ่น S ปี 2022 ค่ะ จุดเด่นของเจ้า Mazda รุ่นนี้นะคะ ใช้การออกแบบที่เรียบง่ายด้วยคอนเซปต์ Less is more คือสวยงามเรียบหรูทรงสปอร์ต เครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 2.0 ลิตร สัมผัสกับการควบคุมการขับขี่ที่นุ่มนวลยิ่งขึ้น ด้วยระบบควบคุมสมรรถนะขับขี่อัจฉริยะ หรือเรียกกันว่า GVC Plus ระบบเกียร์ของเรานะคะก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้ 6 สปีด และสามารถทำให้เป็นเกียร์แมนนวลได้อีกด้วย โดยการเลื่อนมาที่ D แล้วผลักเข้ามาขวาสุด แล้วดันขึ้นดันลง เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ที่สำคัญนะคะในการขับขี่ของเราเราก็ยังมีโหมดสปอร์ตมาให้ เพื่อเพิ่มความเร้าอารมณ์ในการขับขี่ในจังหวะที่เราต้องการจะเร่งแซงรถบนท้องถนน อุปกรณ์พื้นฐานภายนอกที่ให้มานะคะ ก็จะมีเป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้ว หน้ายาง 225 และแก้มยาง 65 กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว พร้อมไฟตัดหมอกหน้า ไฟหน้าส่องสว่างอัตโนมัติ ท้ายรถของเรานะคะก็จะมีระบบไฟเบรก 3 จุด ซึ่งจะทำให้รถที่ตามหลังมา มองเห็นการเบรกของเราที่ชัดเจนมากขึ้น เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ พิเศษอุ่นใจตลอด 5 ปี ฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่กับ Mazda Care แพ็กเกจบำรุงรักษารถตามระยะ ฟรีประกันชั้น 1 ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.09%ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้ สัญญาผ่านง่ายบริการด้วยใจออกรถไว ไม่ยุ่งยาก สอบถามเพิ่มเติม